สบายดีจ้า
สบายลุงกันนะอ่านได้
วันใหม่ลูก
สบายดีจ้าป้าลุง
มะขามบ่ลูก
มะขามโคนเอาในนั้น ในกุ๊กมัน
ยื้อเอาเทิงบ่ลูก คันหลาย คันเอาเทิงแล้วเอาหลายๆ มาไว้กินส้ม มะขามนี่ มะขามพอดีกินอยู่ได้ลูก
แต่ต้นน้อย
น้อยๆ บ่
ต่ำๆ ต่ำๆ แต่มันมี
เออ เบิ่งจ่องลูก จ่อง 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 พากันเอามะขามเด้อจ้า
เนี่ย แม่ใหม่ตัวใหญ่
พอเลยลูก ว้าย นี่ได้แล้ว
แม่ใหม่ ได้แล้ว
พากันไปเบิ่งบ่าวอุ้มอันน่ะ ม้างหลังคา เพิ่นจ้างให้มาม้างหลังคา อยู่แถวนอกๆ นี่แหละ พากันอยู่ฮ่มเด้อลูกเด้อ อย่าออกแดดเด้อ นี่กับหลานชายแล้วก็ไอ้จ้อยข้างเฮือนแหละ มาม้างนำกัน เพิ่นจ้างให้มาม้าง บ่าวอุ้ม บ่าวอุ้ม เป็นไดความสูงบ่ย้านบ่ ขาสั่นหน่อยหนึ่ง ได้ม้างไว้ได้ละครึ่งหนึ่ง โดย ถ่ายอยู่ลุ่มมาเลยลูก แม่มันสิครบ เออ เอาไปแล้วแม่ลูก แม่มันอยู่พู้น น้องมิวเห็นหมาน้อย นี่หมาน้อยบ่ลูก น้องมิวกับหมาน้อยมักแท้ๆ หมาน้อยอยู่ในเฮือนก็เอาในนี่แหละ เฮือนหมู่ เฮือนของหมู่เอื้อยสาวนาง มีหมาน้อยสามโต สาวนางจะเอาให้เบิ่งจ้า ได้ยินแต่เสียง อยากอยู่ในไสเลย รอ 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 จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวนี้พี่น้อง ตัวดำ แล้วก็ตัวก๋านนอนอยู่ในนี่เห็นดิ
แม่พาเฮาไปหลิ้นกับเทนแน่
บ่ เทนเราบ่ได้อยู่เฮือน นี่ นี่ นี่ตัวนี้เป็นตัวชังมันนะนี่ฮะ โอ้ มาลูกตัวนั้นลูก ตัวดำนี่ ไอ้ย่างลูก
ตัวนี้งามแม่
ย่างไป ย่างไป
โอ้ย แม่มันใบปาก
<laughs> เห็นหมาน้อยถึกใจแล้วนะสุเพิ่นนี่ เด้แม่มันนี่พี่น้อง แม่มันก็จ้อยจ้อยลูก
จ่อยเลยเฮ้ยตอนนี้
ลูกสี่โต เอ้ยเอาเมื่อตัวหนึ่งแล้วแล้วสนางอยากคอนำอีกตัวหนึ่งนี่สีดำนี่พี่น้อง ดำปอดนี่
แม่ตัวนี้น้ำตัวนี้มาปอก
ว้าว สีดำงามนี่โตมันก็ใหญ่สูงๆ
แม่จะโคกับปลาแหม่ง กับปลาตู่บ่
เอาจุงชู
จึงเชื่อจึงเชื่อได้
วันใหม่กับหมาก็บ่ค่อยปานใดดอกมีแต่โบกับมิวนี่แหละมักอุ้มหมา
จึงถึง
หากมาอยู่ในเฮือนมันอ้วน
แม่หนักแม่ตาหนาตัวนี้งามบ่
หน้าตัวนั้นบ่
งามบ่ตัวนี้
งามบ่ นี่แม่มักตัวดำนี่
ตัวดำมันงามกว่ามันตุ้ยข้าวมัน
ตุ้ย
โอ้ยแม่
แม่จะขี่รถถีบ
ยังอีกสี่แผ่นบ่ใกล้สิแล้วแหละ
เจ้าเป็นไงคือว่ามักลุยแถวบ่เนอะ
<laughs> เอาย่างมัดแม่จังบ่ลด มังแล้วแล้วก็ค้นขึ้นรถไปส่งให้ เราอยู่เพื่อนพุ่นแหละเพื่อนบรรพักเพิ่น อยู่ดินของเราเราจะไปปลูกงานใหม่อยู่ แดดแห้งอะไร ขึ้นหลังคาตอนรอบบ่ายๆแดดแดด สนางก็เลยแก้เสื้อให้บ่าวอุ้มซะ เพิ่นฮ้อนแดด น้องมิวอุ้มมาอีกแล้วบ่ วันนี้ก็ต่อมาก ต่อมั่งเด้อเอาไม้ลงเลยจ้า มาอุ้มบนยานความสูงอย่าง ตุดตุดติดติดจะเพิ่นอะไร เพิ่นบ่เคยขึ้นสูงจักเถื่อบ่อุ้มฮะ
แล้วก็ขึ้นแต่เฉินเป็นน่ะ
ถึงเป็นแต่ยา
นี่ผู้เสือแดงหดเซียนอะไรบ่ย่านมันเพิ่นบ่เคยขึ้นจักเถื่อ
เหงื่อออกเลย
อืม
เอามันไม่หาอีเมลจะเอาค่ะ
เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงนะ หมวกก็บ่ได้พากันเอาจักคนเลย เพื่อนนี่ก็ติดแคมทาง สายเลข 10ติดทางถนนใหญ่
เสียงานน้อย
มาหน่อยก็อยากลง <laughs> เงี้ยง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 นะ
เดี๋ยวนะเขาอุ้มลงได้ไหม ลงจะหน่อยกลางย่างมากลางทางตามตาย
ไม้ก็คือว่าอ่อนๆหนึ่งเนาะ
ไอ้มือนั่นไม่กระบอก
หางจับน็อตเนาะโตเทิงหั่นนะ
บักขวามันไป
โตหม่องตุ๊ดไม้เจ้านั่งอะไรหั่นนี่เออ จับน็อตเดียวและเส้นเทิงค่ะเส้นลุ่มโตจะเหยียบค่ะก็บ่ได้จับน็อต
แม่มันดีอ่ะ แม่อุ้มรถจอ
บ่ไปได้ลูกอีปลาตอกกันนะนั่งฮะนั่งนี่แล้วมันจังเย็นลูก
ถ้ามาหน่อยนะมี
อ้าว
ล้างมือมี โย
เอาน้ำมาลูกถอกล้างหน่อยหนึ่ง
นั่งเล่นน้ำหมาหน่อย
แดดแดด
แดดแดดเนาะ
แม่ถ่ายมาหน่อยแหน่
ตายาตี
ผู้ย่านก็ผู้บ่ย่านเนาะ
ตกใจ
ตาหัวแต่บ่อุ้ม
ขอนั่ง
เล็กตะแลง
จริง
เอาเลยสลิงมาลูก
จับตังไอ้บ่าวเนี่ย
บ่ยา
อะไร ก็นังเออเออ เออนะ อึบ ตะปูสามดอกก็ได้จอย ตะปู10สามดอกพอ
จะโคตรซิ่วเลยวะ
ยังยิ้มไม่เสือ อยู่นี่
เออ
ไม่
หาตัวขึ้นเหนียวทอดให้ชื่ออะไร
ไม่โบอย่างกลางทาง
โบมันแดดลูกเข้ามาลูก
อย่างกลางทางกันจังได้ไหมนี่อันนี้อย่างนี้
มาเดฮะ สอดใส่ซื่อๆอ้าววันนี้เพิ่นพอไปดึง อ้าว เออโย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 ดีดเจ้าคอกได้เฮ้ย
จะความส้มได้เลย ป้าเป็นแต่ยางเลย
วันนี้ก็พากันคนหลังจากมั่งแล้วยังเลยเรียบร้อยแล้วก็พากันคนมาดินในเฮือนลาวเด้อจ้าพี่น้อง
แล้วก็มาม่า